สวัสดีค่ะทุกท่านบน YouTube นะคะ สบายกันดีนะ ก็กลับมาพบกับหวานเช่นเคยนะคะ episode นี้นะคะ คิดถึงจังเลยอยากดูค่ะ ดาราจักรรักลำนำใจนะคะ <laughs> ติดหนึบเลยค่ะ แต่ว่ายังไม่มาเนาะวันนี้นะคะวันที่ สิบแปด นะคะ กรกฎาคมก็จะเป็นวันแรกที่มีภาคไทยเนาะสำหรับท่านที่อ่านซับไทยไม่ทันก็ติดตามภาคไทยกันได้นะคะ ส่วนท่านที่อ่านซับไทยทันแล้วก็รอไม่ได้นะคะ มีหวานอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยเราก็จะดู <laughs> ส่วนที่เป็นซับไทยกันต่อไปค่ะ ซึ่งพล็อตเรื่องนะคะล่วงหน้าในตอนที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ พวกเราเห็นตัวอย่างกันแล้วนะคะ น่าดูมากๆเลยค่ะ ในตอนที่ ยี่สิบเอ็ด นั้นนะคะ ก็จะเป็นอันว่าเหอเจาจินเนี่ยกลับมายังเมืองหลวงค่ะ ซึ่งก็นางกลับมาจากเมืองเฟิงอี้นะคะ ซึ่งก็ไม่ได้แต่งงานกับไอ้คุณชายเสี่ยวสุดเลวนั่นแน่นอน ซึ่งหลังจากที่เหอเจาจินกลับมาถึงเมืองหลวงเนี่ยเซอเฉิงเศร้าชางนางเอกของพวกเรานะคะ เหนียวเหนียวก็รู้สึกนะคะ ก็คือรู้อย่างชัดเจนแล้วว่านางกับโหลเย่าเนี่ยโอ้โหคงเรื่องการแต่งงานคงเป็นไปไม่ได้อีกต่อไปนะคะ ซึ่งก็หมายความว่าสัญญาการแต่งงานระหว่างพวกเขาเนี่ยก็คงจะต้องถูกยกเลิกค่ะ ซึ่งทุกคนนะคะก็ขอให้นางเอกอ่ะทำเถอะยกเลิกยกเลิกเพื่อความเป็นธรรมนะคะ เพื่อความชอบธรรมแล้วก็เป็นคนที่มีน้ำใจ แต่ว่าความปรารถนาของเหนียวเหนียวของพวกเราก็คือมีเพียงข้อเดียวเท่านั้น ก็คือการแต่งงานแล้วก็การใช้ชีวิตอย่างสงบสุขค่ะแต่นะคะ แต่ก็ทำไม่ได้แล้วมันก็เป็นโชคร้ายของเธอ เธอก็โทษว่าเป็นเรื่องของโชคชะตาอีกนะคะ หลังจากที่นางเอกร้องไห้แล้วก็พิจารณาซ้ำแล้วซ้ำเล่ากับเรื่องราวต่างๆนะคะ เหนียวเหนียวก็ตัดสินใจยุติการแต่งงานกับครอบครัวของสกุลโหลค่ะจากนั้นนะคะ นางเอกของพวกเราก็ไปปรากฏตัวที่บ้านตระกูลโหลไปกับพ่อแม่ของนางด้วยค่ะ พอทุกคนอยู่ต่อหน้ากันตรงนั้นนะคะ ทุกคนก็เคร่งเครียดกันไปหมดเลย โดยเฉพาะโหลเย่าแล้วก็ตัวของเหนียวเหนียวนะคะ ซึ่งพวกเขาก็ได้มีการแยกมาพบกันเพียงลำพังด้วย แล้วก็บอกว่าคือฝ่ายชายนะคะ ในละครก็มีการพูดว่าเขาจะไม่มีวันตกลงที่จะเห็นด้วยกับการยุติการแต่งงาน แล้วก็ทั้งยังขอร้องเหนียวเหนียวของพวกเราว่าอย่าเลยอย่าเลยคือให้นำความคิดของของการที่จะเป็นคู่กันนะคะ ใช้ชีวิตคู่กันแล้วก็ไปอยู่ที่เป็นขุนนางท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ยไปด้วยกันให้มันคืนกลับมาเอาตรงนั้นกลับมาได้ไหม แต่อย่างไรก็ตามค่ะเหนียวเหนียวก็ตัดสินใจไปแล้วนะคะ ซึ่งในช่วงเวลาที่วิกฤตตรงนี้ก็คงจะมีการเจรจาอะไรกันระหว่างนั้น แต่พวกเราไม่ได้ยินนะคะ เพราะว่าเขาตัดเป็นตัวอย่างสั้นๆมา ซึ่งหลิงปู้อีมาค่ะ และหลิงปู้อีก็มานะคะ โดยให้คำพูดของเขาก็คือเขาขู่ คือเขาพูดเสียงแบบมั่นใจว่าคือเขาจะดูแลเรื่องงานแต่งงานคือรับผิดชอบเรื่องการแต่งงานกับนางเอกนะคะแล้วก็จะคุ้มครองบ้านของนางเอกเนี่ยเป็นการส่วนตัวด้วยนะคะโอ้โหฉากนี้พระเอกของพวกเราก็ ก็คือมาแมนๆแล้วค่ะไม่ลุยไม่ได้แล้วนะคะหลิงหลิงปู้อีขาถ้าช้าอีกก็ไม่ได้แล้วนะคะส่วนโหลเย่าก็น่าสงสารแต่อย่างไรก็ตามมันก็เป็นไปตาม <laughs> เป็นไปตามที่พวกเราคนดูต้องการเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเราก็เชียร์หลิงปู้อีกันเนาะจากนั้นนะคะมาดูตัวอย่างในตอนที่ ยี่สิบสอง นะคะก็คือจะมีวันล่าสัตว์นะคะวันล่าสัตว์ซึ่งจัดโดยน่าจะเป็นพระราชวังนั่นแหละก็มีลูกหลานของทางขุนนางที่มีชื่อเสียงมากมายหลายๆคนมาร่วมงานซึ่งก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะแน่นอนว่าต้องมีว่านซีซีค่ะแล้วก็มีเหนียวเหนียวของพวกเรามาด้วยนะคะจากนั้นนะคะก็จะมีการเปิดตัวนะคะเปิดตัวผู้ชายคนหนึ่งซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นคนที่มาปิ๊งปิ๊งหยางหยางนะคะหรือว่าเฉิงหยางนั่นแหละซึ่งก็น่าจะเป็นเนื้อคู่ของเฉิงหยางนะคะ <laughs> เดี๋ยวต้องมารอดูว่าจะเป็นอย่างไรนะคะเพราะว่าเขาคนนั้นทำท่าทางเหมือนกับว่ามาตกหลุมรักนะคะหยางหยางตั้งแต่แรกพบเลยเขาชื่อเขาชื่อเปี้ยนใช่ไหมคะคือชื่อว่าคุณชายเปี้ยนเสี่ยวโหเป็นโหด้วยเนาะคือบ้านเขามีตำแหน่งเป็นโหก็คือทุกคนที่มาเป็นลูกขุนนางใหญ่โตทั้งนั้นเลยนะคะส่วนทางกลับกันนะคะหลิงปู้อีของเราก็มีฉากหวานๆกับเหนียวเหนียวมากขึ้นมากขึ้นแล้วค่ะยิ่งไปกว่านั้นนะคะประสบการณ์ครั้งเก่าๆที่ผ่านมามันก็ทำให้พวกเขาเนี่ยค่อยๆนะคะเปิดเผยความรู้สึกภายในออกมาค่ะนอกจากคู่ของหลิงปู้อีนะคะกับเหนียวเหนียวของพวกเราแล้วนะคะยังเป็นการ กระชับความรู้สึกนะคะเปิดความรู้สึกของคู่ของว่านซีซีแล้วก็เฉิงซ่งด้วยค่ะเฉิงซ่งคือพี่รองนะคะสุดหล่อของตระกูลเฉิงเช่นเดียวกันเพราะว่าเฉิงซ่งนั้นถูกพิษนะคะแล้วก็ตำแหน่งที่ถูกพิษรู้สึกว่าจะเป็นช่วงช่วงขาเนาะคนขาด้วยล่ะส่วนว่านซีซีนะคะนางก็ไม่ได้คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างความเป็นผู้ชายความเป็นผู้หญิงเลยค่ะสิ่งที่นางทำก็คือเดี๋ยวเราจะเห็นฉากที่นางดูดพิษออกมา <laughs> ให้กับพี่รองนะคะคือเฉิงซ่งนั่นเองค่ะโอ้ยตายแล้วทีนี้นะคะก็คงโอ้โหคู่นี้ต้องเป็นคู่กันแน่นอนน่ารักนะคะคู่นี้ค่ะแล้วสำหรับนะคะต่อมาก็คือมีฉากที่นางเอกของพวกเรานะคะก็คือได้มาพบกับนักปราชญ์ก็คือคุณชายหยวนนี่แหละแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็ยังไม่สามารถที่จะรับรู้ถึงความรู้สึกที่แท้จริงของคุณชายหยวนได้นะคะเพราะว่าคุณชายหยวนทำตัวแหมหน้าหมั่นไส้จริงๆค่ะพูดจาก็คงก็คงจะไม่เข้าหูนางเอกอีกเช่นเคยทำให้นางเอกต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมนะคะในการเรียกผู้หญิงเข้ามาลุมเลยค่ะลุมคุณชายหยวนนะคะจากนั้นนะคะในตอนที่ยี่สิบสามพวกเราก็จะเห็นว่าโอ๊ย คือนางเอกได้ยินว่าหลิงปู้อีได้รับบาดเจ็บนะคะ ก็คือข่าวลือก็คือได้รับบาดเจ็บอาการรุนแรงมากค่ะ นางเอกของพวกเรามีความกังวลใจแล้วนะคะสำหรับตอนที่ ยี่สิบสาม คือนางแทบจะรอไม่ไหวเลยค่ะที่จะไปเยี่ยมหลิงปู้อีนะคะ แต่ทีนี้จะไปเดี่ยวๆก็ไม่ได้นะคะ เป็นผู้หญิงก็ต้องภายใต้การดูแลของท่านพ่อของของนางก็เลยต้องไปด้วยกันนะคะ พาไปไหนก็พาไปที่คฤหาสน์ไปที่จวนของหลิงปู้อีด้วยตัวเองเลยค่ะ จากนั้นนะคะเมื่อหลิงปู้อีเห็นว่าเออนางเอกนะคะเอ่อเศร้าชางเนี่ยเป็นห่วงเขาค่ะ หลิงปู้อีก็แบบโอ๊ยตายแล้วดีใจจังเลยนะคะว่าโอ๊ยคือคือนางเอกเป็นห่วงเขาแล้ว แล้วก็เหมือนว่าจะเป็นคนเดียวที่ที่ห่วงใยเขาอะไรแบบนี้ค่ะ ก็มีความหวานๆกันนะคะ แล้วในตอนที่ ยี่สิบสาม พวกเราจะเห็นเหล่ากลุ่มมารร้ายปรากฏตัวโดยเฉพาะองค์หญิงห้านะคะ ก็ร้ายมากๆเลย ก็จะมาแกล้งนางเอกของพวกเรานะคะ ซึ่งก็เป็นผู้หญิงกลุ่มนี้ก็เป็นพวกหน้าสวยหมดแต่ว่าจิตใจไม่ดีนะคะ ซึ่งรวมท่านหญิงอี้ซางอยู่ในนี้ด้วยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ตอนแรกก็ต้องเข้าไปทำการคารวะฮ่องเต้กับองค์จักรพรรดินีก่อนนะคะฮองเฮาค่ะ แต่การปฏิบัติของนางเอกของพวกเราก็กระโดกกระเดกนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ทุกคนนะคะ หมายถึงหมายถึงฮ่องเต้เหวินฮ่องเต้เหวินกับท่านฮองเฮานะคะ ก็ให้ความรักอย่างสุดซึ้งกับทางเศร้าชางเช่นเดียวกัน เพราะว่ารู้ไงคะว่าโดยเฉพาะฮ่องเต้นะคะ คือเขารักหลิงปู้อีแบบลูกบุญธรรมจริงๆ เขาก็มีความรู้สึกเอ็นดูนางเอกอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะจับจ้องเป็นพิเศษให้ความสนใจมากขึ้นไหน คนไหนแม่นางสี่เฉิงอะไรแบบนี้นะคะ ฮ่องเต้ก็จะเป็นบทบาทที่น่ารักกับคู่ของพระเอกแล้วก็นางเอกมากเลยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามเราก็จะเห็นว่าในตัวอย่างนะคะ นางเอกก็เผลอค่ะ เผลอเข้าไปในพื้นที่ต้องห้ามของพระราชวังโดยที่นางไม่ได้ตั้งใจนะคะ แล้วก็เกือบที่จะนำภัยพิบัติมาสู่ครอบครัวตระกูลเฉิงทั้งตระกูลเลยนะคะ แต่ก็รอดไปค่ะ จากนั้นเป็นตัวอย่างในตอนที่ ยี่สิบสี่ พวกเราก็จะเห็นว่าก็คือมีการพูดคุยกันว่าครอบครัวของตระกูลเฉิงไม่จำเป็นต้องเป็นตระกูลใหญ่ แล้วก็ความรุ่งโรจน์ของทั้งครอบครัวเนี่ยพื้นฐานก็มาจากเฉิงสื่อที่เป็นแม่ทัพคือไปช่วยสู้รบนะคะ ป้องกันประเทศชาติเป็นเวลาเป็นระยะเวลานาน แล้วสถานะของเขาในเมืองหลวงก็ได้รับการให้เกียรตินะคะ ดังนั้นค่ะ เรื่องราวนะคะต่างๆเนี่ยพอนางเอกได้เข้าไปอยู่ในวังแล้ว ก็คือก็ยังโดนแกล้งอยู่จากกลุ่มของผู้หญิงคนนั้นแหละนะคะ กลุ่มของเหล่าผู้หญิงที่ไม่ชอบอยู่แล้ว โดยเฉพาะท่านหญิงอี้ซาง แล้วก็ ท่านอองค์หญิงห้านั่นแหละค่ะเราก็จะเห็นว่าต่างคนต่างก็ไม่ชอบแล้วก็โดยโหลรี่ก็ไปร่วมมือด้วยนะคะแล้วก็มีคุณหนูหวังอะไรด้วยก็สร้างความบาดหมางคือให้มันรุนแรงมากยิ่งขึ้นค่ะดังนั้นนะคะกลุ่มที่เป็นกลุ่มยุให้องค์หญิงห้านะที่มีอำนาจมากในวังเนี่ยมาบาดหมางกับนางเอกก็คือกลุ่มกลุ่มนั้นแหละกลุ่มของพวกแม่นางหวังแม่นางโหลลี่นะคะแล้วก็ท่านหญิงอี้ซางทั้งหลายเลยละค่ะทำให้นะคะโดนลุมนางเอกของพวกเราโดนรุมค่ะนี้องค์หญิงห้านะคะมีความประทับใจแลกพบกับหลิงปู้อีแล้วก็เลยมาลงนะคะลงกับนางเอกเป็นอย่างมากเพราะนางเอกได้เป็นคู่มั่นไงจากนั้นนะคะก็มีการรังแกจนกระทั่งเหมือนกับถีบนะคะตกลงมาแต่อย่างไรก็ตามค่ะก็หลิงปู้อีก็มารับไว้นะคะก็คือรองเท้าของนางเอกไม่มีข้างหนึ่งนั่นเองแต่หลิงปู้อีมาโอ้โห น่ารักมากๆเลยค่ะคือมาอุ้มไว้ได้ทันเวลานะคะจากนั้นก็นำนางเอกเนี่ยไปพบกับท่านฮองฮ่องเต้เหวินเพื่อวิงวอนขอให้เป็นผู้อาวุโสนะคะไปสู่ขอนางเอกให้แต่งงานกับเขาอย่างเป็นทางการค่ะโอ้โหน่ารักจังเลยนะคะในบทละครก็จะไม่เหมือนกับในนิยายต้นฉบับนะคะเพราะในนิยายต้นฉบับก็คือหวานเล่าไปแล้วว่าพระเอกมีความเร็วกว่านี้เยอะค่ะคือหลังจากที่รู้ว่านางเอกกับโหลเย้านะคะไม่มีสัญญาแต่งงานแล้วเนี่ยพระเอกก็ได้นำเอาราชโองการจากฮ่องเต้นะคะที่ ฮ่องเต้ประทานการมั่นหมายให้นะไปที่จวนของตระกูลเฉิงเลยนะคะแต่ว่าในบทละครก็มีการสร้างให้มันกลมกล่อมขึ้นใส่เรื่องราวเข้าไปอีกนะคะว่าเออมีการพบกันก่อนอะไรก่อนอย่างนี้แต่ก็ทุกอย่างดูได้หมดค่ะสร้างอะไรมาก็ดูได้นะคะอย่างไรก็ตามก็ขอให้มีฉากความรักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะคะระหว่างท่านหลิงปู้อีแล้วก็เหนียวเหนียวของพวกเรามากขึ้นนะคะเดี๋ยวมาติดตามชมนะคะด้วยกันนะคะในตอนที่ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมคะรอชมอยู่เนาะ <laughs> และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะหวานขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะแล้วพบกับหวานได้ใหม่ใน episode ถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ